ค่ะเดี๋ยวเราจะมาถักตรงช่วงชายเสื้อนะคะตรงระบายชายเสื้อนะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตรงนี้เลยนะคะที่มันจะใกล้ๆกับตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะถักติดกันไป อันนี้เราเริ่มจากห่วงไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอลงตรง เดี๋ยวจะลงตรงที่มันระหว่าง นี่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ลงตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ขอล็อกใหม่ก่อน นะคะแล้วก็ถักขึ้นโซ่หนึ่ง จากนั้นเราลงไปในห่วงเลยค่ะเราจะถัก x ในห่วง ละ 3x นะคะนี่ x ที่1 x ที่2แล้วก็ x ที่3ห่วงหนึ่งถัก 3x นะคะ ถักไปตามห่วงเลยค่ะ ห่วงถัดไปค่ะ 3x ค่ะ1 2 3x นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะห่วงถัดไป 3x ค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะให้เราเอาประกบกัน ให้เขาแบบตรงกันเลยนะ อย่าให้บิดเบี้ยวนะคะให้ตรงๆแบบนี้เลยเพราะเราจะถักเชื่อมกันเลยค่ะถักไปเลยนะคะเราจะถักเชื่อมกัน ถักเป็น x เลยค่ะนี่ค่ะ เชื่อมข้างบนลงข้างล่าง เนี่ยค่ะ เชื่อมกันแบบนี้นะคะถัก x เชื่อมไปเลยค่ะกะกะเอาไปเลยอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะตรงนี้ถัก เชื่อมไปได้เลย เอาให้มันตรงกัน นะคะ ก็แบบนี้นี่ค่ะ พอมันเชื่อมกันเสร็จนะคะแล้วเราก็มาเจอห่วงตรงเนี้ย เราก็ถักเหมือนเดิมปกติแล้วก็ลงห่วงละ 3x ห่วงละ 3x นะคะ แล้วก็ไปห่วงถัดไปก็ 3x นะห่วงถัดไปก็ 3x ถักแบบนี้ค่ะวนไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน เดี๋ยวจะให้ดูที่เราถักก่อน ถักห่วงละ 3x นะตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะมันจะติดกันจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะถักวนไปค่ะ ค่ะในส่วนของระบายนะคะระบายตรงนี้เดี๋ยวเหมียวขออธิบายให้ฟังนะคะพอดีเหมียวไม่ได้อัดคลิปไว้นะคะตรงนี้เหมียวไม่ได้อัดคลิปไว้แต่ว่าไม่ได้ยากค่ะ หลังจากที่เราถัก เป็นโซ่บนมาเรียบร้อยเชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยนะคะเราจะขึ้นเริ่มแถวแรกเลยเราจะเริ่มยังไงนะคะ คือแถวแรกของเหมียวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะนี่คือแถวที่1นี่คือแถวที่1นะคะ เหมียวจะใช้2หลักคือช่วงตรงนี้ไม่ต้องมีโซ่ขั้นนะคะ เดี๋ยวให้เหมียวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เป็นตัวอย่างก่อนเดี๋ยวเหมียวทำเป็นแพทเทิร์นมาให้ดู นะคะพอหลังจากที่ เนี่ยมาดูตรงนี้ดีกว่าอุ้ยแม่ร่วง ชนก็ นี่ค่ะพอหลังจากที่เราทำ แถวอันแรกที่เป็นโซ่ล้อมรอบเรียบร้อยถักคือไม่ใช่โซ่สิถักเป็น x ล้อมรอบเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะขึ้นแถวแรกคือตรงนี้ให้เราเชื่อมต่อนะคะถักซีลื่นห่วงมาเรียบร้อยจากนั้นให้เราขึ้นแบบนี้ค่ะอันนี้คือจะแทน2นะคะ ก็คือ2หลักขั้นด้วยโซ่2ข้างบนนะคะ อย่าลืมทำเนี่ยค่ะมันจะขั้นด้วยโซ่2แล้วก็หลักโซ่2แล้วก็หลัก มันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ลายแรก2หลักโซ่2 2หลักให้เรานับ1 2 3 4แล้วเรามาลงหลักที่5แล้วก็ขึ้นลายที่2ค่ะเว้นทั้งหมด4หลักตรงเนี้ย 4x แล้วมา x หลักที่5เหมือนเดิมค่ะ2หลักโซ่2 2หลัก เว้น4ลงหลักที่5แบบนี้ค่ะแถวที่1กับแถวที่2เราใช้ pattern เดียวกันนะคะเราใช้ pattern เดียวกัน นะคะพอขึ้นแถวที่2มานี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่คือแถวที่2นะคะมันก็จะลงตรงกลางตรงนี้ ตรงระหว่างเนี้ย ไม่ต้องใช้โซ่นะคะต่อไปแถวที่3เราจะเริ่มขยายค่ะนี่คือแถวที่3ตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยมันจะขั้นด้วยโซ่2หมดเลยนะคะขั้นด้วยโซ่2หมดเลยนะคะ ตรงเนี้ย มันจะไปตามลายของมันแล้วอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจไอ้ที่เป็นข้ามสีแล้วนะคะมันจะไปตามลายของมันแล้ว1กับ2ใช้ pattern เดียวกันค่ะ ทีนี้แถวที่3แถวที่4ใช้ pattern เดียวกันใช้ยังไงก็คือ2นี่ค่ะ2หลัก2หลัก นะคะต่อไปก็จะเป็น3หลัก3หลัก ต่อไปก็จะเป็น2หลัก2หลัก ต่อไปก็จะเป็น3หลัก3หลักคือเป็นคู่ค่ะคู่2หลักคู่3หลักคู่2หลักคู่3หลัก3กับ4ใช้ pattern เดียวกันต่อไปมันจะเป็น5กับ6เราจะเริ่มขยายออกไปนะคะเราต้องขยายเพราะให้มัน รับกับสะโพกของเรานะคะ แถวที่5 2นะคะ ก็จะมีแค่1ลายแล้ว ต่อไปเราจะเพิ่มเป็น3ค่ะ1 2 3 3หลักจะมีทั้งหมด3ลาย แล้วตามด้วย2จากนั้นก็1 2 3ตามด้วย2แล้วก็1 2 3ตามด้วย2แบบนี้วนไปนะคะ แบบนี้วนไปนะคะไอ้ที่เป็นหลักๆขีดๆเงี้ยก็คือพอ1คอนะคะ หรือ F นะคะ5กับ6เราใช้ pattern เดียวกัน ของเหมียวนะถักทั้งหมด8หลักเอ้ย8แถวโทษทีค่ะเหมียวถักหมด8แถวเนี่ยนะคะ เพราะว่าเหมียวคิดว่าเหมียวไปลองดูแล้วมันโอเค ใครที่คิดว่า8แถวอะมันยังสั้นอยู่ทุกคนสามารถถัก9 4 11 12 13ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆขยายออกไปนะคะ อันนั้นทุกคนต้องขยายไปเองได้ต้องขยายไปเองแล้วนะคะ แล้วก็7กับ8เหมียวใช้ pattern เดียวกันก็คือ3หลักนี่ค่ะ3หลักแบบเนี้ยวนโดยรอบเลยค่ะ ไม่ต้องมีคือระหว่างที่ลายนี้กับลายนี้หากันไม่ต้องมีโซ่คั่นนะคะ มันจะมีโซ่คั่นเฉพาะตรงกลางนะคะ7กับ8เหมียวจะใช้3เลยค่ะ ยาวเลยนะคะเหมียวใช้ของเหมียวมีแค่7แถว แล้วใคร9 4 11ก็ คือค่อยๆขยายไปค่ะง่ายๆคือทุกคนต้องไปลองสวมนะคะ บางคนอาจจะแบบอยากให้ยาวอ่ะถึงสะโพกหน่อย บางคนจะสะโพก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสะโพกใหญ่สะโพกเล็กทุกคนต้องพิจารณาเองนะคะ หลังจากแถวที่9 10 11สมมติเหมียวจะทำให้นะคะอย่างเช่น แถวที่9แถวที่9เหมียวก็ใช้ pattern เดิมอยู่ก็คือ7 8 9ยังใช้3พอ10มันต้องขยายแล้วค่ะ มันต้องขยายถ้าเราไม่ขยายมันอาจจะติดนะคะ เราอาจจะใช้3 3 4 4 3 3 4 4พอแถวที่11ก็ใช้ pattern เดียวกันนี่พอ12 13ทุกคนก็ต้องค่อยๆขยายไปเองนะคะ สมมติว่าพอ12ทุกคนอาจจะหัก เอาอาจจะให้เหลือ3อันนึงแล้วก็เป็น4 4 3ตัว3อันนึงแล้วก็เป็น4 3ตัวค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆปรับไป ทุกคนต้องไปลองสวมต้องไปลองใส่นะคะแล้วก็ต้องเผื่อรีดด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือพอดี ตรงเนี้ยเหมียวไม่ได้อัดนะคะ เพราะว่าเหมียวไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปนะวันนั้น ไม่ได้เตรียมไปด้วยแล้วลืมก็เลย แบบถักไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาอธิบายคลิปให้ดูทีหลังนะคะ เหมียวถักทั้งหมด8แถว ใครต้องการถักไปมากกว่านั้น ก็ค่อยๆถักไปปรับไปนะคะ มันสามารถที่จะเป็นเดทได้ไหมได้บอกไว้เลยนะคะว่าได้ แต่ทุกคนต้องค่อยๆขยายออกไปนะคะ ค่อยๆขยายมันออกไป ค่อยๆเพิ่มแถวมันออกไปนะคะ อย่าขยายปุ๊บเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาน มันจะบานแล้วมันจะย้วยไม่สวย หรือใครจะชอบย้วยๆก็แล้วแต่เราพิจารณาเองนะคะ ให้เราสังเกตแค่ว่าพอเราค่อยๆถักไปเงี้ยค่ะนี่ค่ะ มันจะค่อยๆขยายออกไปนะคะ พอเรารู้สึกถักไปแล้วเอ้ยทำไมมันเริ่มจะตรง มันเริ่มจะเห็นว่าเอ้ยมันเริ่มจะตรง แถวถัดไปทุกคนต้องขยายแล้ว นี่คือหลักของมัน ที่จริงมันไม่ได้ยากเลยนะคะ ค่อยๆทำไปเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตรงชายเสื้อนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราถักวนโดยรอบ 1 กับ 2 ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันใช้ 2 หลักเท่ากัน ถ้าแถว 3 แถว 4 5 6 อะไรก็แล้วแต่เราจะเริ่มขยายแล้วนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ช่วงที่เรา เหมือนแถวแรกเราจะขึ้น เอ้ย แถวที่ 3 เราจะขึ้นเป็นคู่เนาะ คู่ 2 คู่ 3 คู่ 2 คู่ 3 พอมาจบสุดท้ายนะคะ พอจบสุดท้ายอ่ะ มันอาจจะไม่พอดี สมมตินะคะ สมมติมันจะไม่ลงคู่พอดีอ่ะ สุดท้ายมันจบแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสมันนะคะ ก็คือสมมติว่าคู่2 สมมตินะคะ สมมติว่าคู่2ปุ๊บ พอถึงลายสุดท้าย มันก็ต้องเป็นคู่3 เอ้ย แต่ทำไมมันไม่มี มันหมดแล้วอ่ะ มันเหลือแค่ลายเดียว ก็ลง3 แค่นั้นละค่ะ ลายเดียวก็คือลายเดียวก็จบ ก็ถัก4เลื่อนห่วงไปเลย แถวที่4ก็ วนลายซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ส่วนแถวที่5 แถวที่5มันก็จะเป็นคู่2 1 คู่3 3 คู่2 1 คู่3 3 ถ้ามาจบแถวนะคะ มันไม่พอดี มันจบแค่ไหนก็คือจบแค่นั้น ไม่ต้องซีเรียส ที่เหลือก็ถักวนไปเหมือนเดิมปกตินะคะ ก็ประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถักช่วงแขนกันนะคะ อันนี้แขนเราถักไปได้1แขน จะเป็นแขนทรงแบบนี้นะคะ แขนบานแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปเราจะถักช่วงแขนกันนะคะ ช่วงแขนนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงจุดเริ่มต้น ให้เรานับจากตรงจุดเริ่มต้น อันนี้คือตรงจุดเริ่ม ไม่ใช่สิ ตรงที่เราเย็บอะค่ะ ที่เราประกบกันอะ เดี๋ยวจะเรียกว่าจุดกึ่งกลางแล้วกันเนาะ ที่เราเย็บประกบกันนะคะ แล้วให้นับถอยหลัง ให้นับขึ้นมา ไม่รู้จะขึ้นมาหรือถอยหลัง ให้นับขึ้นมานะคะ ทั้งหมด10แถว นี่คือตรงที่เราประกบกันนะคะ ที่เราเย็บจำได้เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่คือช่องที่10ของเหมียวนะคะ เหมียวใส่ marker ไว้ จากนั้นให้เตรียมไหมขึ้นมาค่ะ ให้เราลงไปตรงจุดเริ่มต้นของแถวที่10ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ดึงไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ล็อกไหม1ครั้งนะคะ เราจะลงไปช่องละ3นะคะ ลงไปในช่องเขาเลยค่ะ นับ 1 2 3 ช่องละ 3x ควักธรรมดา3ครั้ง แล้วก็ไปในช่องถัดไปค่ะ 1 2 3 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปในช่องนี้ค่ะ 1 2 3 ค่ะ ช่องถัดไปค่ะ 1 2 3 นะคะ เราก็จะลงในช่องละ 3x นะคะ ไอ้ที่เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ลงไปที่เป็นหลักแรกนะคะ 1 2 3 ถักวนไปได้เลยนะคะ ช่องละ 3x ค่ะ โอเค ถักวนไปเดี๋ยวเจอกันค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เราทำการเชื่อมต่อได้เลย นะคะ จากนั้นนะคะให้เราขึ้นโซ่2ค่ะ ให้เราถักพอ1คอนะคะ นับ1 2 3 4ลงช่องที่5ค่ะ ลงที่ช่องเดิมนะคะ เป็นหลักที่2แล้วก็เป็นหลักที่3นะคะ จากนั้นเหมียวจะใช้เป็นโซ่1นะคะ ตรงนี้ใครจะใช้โซ่1โซ่2ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นโซ่1แขนมันจะกระชับนะคะ แต่ถ้าเป็นโซ่2แขนมันจะแขนใหญ่นะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะ จากนั้นนะคะให้เรานับ1 2 3แล้วก็ลงช่องที่4เอ้ยลงช่องที่5ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใช่หรือเปล่า ลืมแล้วไม่ได้ถักจำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> อันนี้ถักไว้ตั้งนานแล้ว จนลืมเลยอะ1 2 3เดี๋ยวนะคะ1โอเค ลงช่องที่4ถูกแล้วค่ะ ลงช่องที่4เหมียวสับสนระหว่าง4หรือ5ดี ลงช่องที่4 1 2 3ช่องที่4ลงไป3หลักค่ะ3หลักขั้นด้วยโซ่1ลงช่องที่4 3หลัก โซ่1เหมือนเดิมค่ะ ช่องที่4 3หลัก โซ่1นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้ทุกคนถักไปทั้งหมด15ลายนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราถักมาได้ทั้งหมด15ลายนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมา15ลายนะคะ จากนั้นก็โซ่2ค่ะ โซ่2นะคะ นับ1 2 3อันนี้เดี๋ยวเราลงช่องที่4ต่อไปเราจะนับเป็น หลักที่1นะคะ แล้วก็ไปถัดไปค่ะ หลักที่2หลักที่3หลักที่4นะคะ4หลักแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่2ค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับ มันจะถักแบบกลับไปกลับมานะคะ ค่ะพันหัวเข็มเราจะลงในช่องนี้เลย ในช่องนี้นะคะ3หลัก โซ่1ก็คือถักวนกลับค่ะ แล้วก็ลงในช่อง มันจะเหมือนคล้ายเราถักตัวเสื้อเลยเพียงแต่ว่าเราจะใช้แค่โซ่1นะคะ จากนั้นก็ลงในช่องตรงนี้ค่ะ3หลัก โซ่1ค่ะ ถัดไปค่ะ3หลักค่ะ โซ่1ถักวนไปจนจบแถวเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ นี่ค่ะ ถักไปจบแถวเดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักมาจนถึง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงตรงช่องตรงนี้ด้วยนะ จากนั้นค่อยโซ่สองค่ะ โซ่สอง แล้วก็ ให้เรานับนะคะ 1 2 3 4 ลงช่องที่5ค่ะ ลงช่องที่5แล้วก็อันนี้นับเป็น1หลักนะคะ 2 3 แล้วก็4 โซ่2ค่ะ พลิกงานกลับ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ลงในช่องแรกตรงนี้ 3หลักใส่โซ่1ช่องถัดไปค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะ ถักปกติ แล้วก็ใส่โซ่1แค่นั้น แล้วก็ลงไป3หลักค่ะ ใส่โซ่1แล้วก็ลงไป3หลักตามช่องได้เลย นะคะ นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเราถักวนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวไปเจออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย เราก็ใส่โซ่2นะคะ อย่าลืมลงตรงช่องสุดท้ายนะคะ โซ่2เราก็แค่นับไปนะคะ 1 2 3 4 ลงช่องที่5เนี่ยค่ะ นับเป็น1นะคะ แล้วก็2 3 4 โซ่2นะคะ แล้วก็พลิกงานกลับ นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเนี่ยค่ะ ลงในช่องแรกตรงนี้ 3หลัก เราจะถักแบบนี้แหละค่ะ ถักวนไปวนมาวนไปวนมาจนมันจะไปบรรจบกัน พอถึงตรงนู้นเดี๋ยวเราค่อยดูนะคะ ว่ามันจะจบแบบลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราค่อยไปแก้สถานการณ์ตรงนั้นด้วยกัน ถักลายแบบนี้ค่ะ แขนมันจะได้เป็นทรงนะคะ แขนจะได้แบบ เข้ารูปทรงเราสวย ถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก แล้วก็จะมีที่เขาเห็นเขาถักนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ถักกลับไปกลับมากลับไปกลับมา เพราะว่าถ้าเราถักกลับไปกลับมานะคะ มันจะมีเหมือนกับด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีนะคะที่เหมียวเห็นเขาถักเขาจะถักแถวเดียวกลับไปกลับไปกลับไปเงี้ย มันจะได้เป็นในส่วนของด้านหน้า แต่ว่ามันจะต้องตัดไหมตัดไหม ถักวนมาแล้วก็ตัดไหม ถักวนมาแล้วก็ตัดไหมเงี้ย แล้วเหมียวขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจมา เก็บเศษไหมนะคะ มันก็เลยแบบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ กลมกลืนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเหมียวชอบแขนแบบนี้มาก รู้สึกว่าใส่แล้วค่ะ มัน มันเข้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเข้ารูปเราดีมากเลยมัน โอเคอะค่ะมันสวยดีเนาะ เนี่ยค่ะก็ถักเหมือนเดิมค่ะปกตินะคะ ถักวนไปอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกสักแถวหนึ่งนะคะแล้วที่เหลือจะให้ทุกคนถักวนไปได้ถักวนไปเรื่อยๆจนมันมาบรรจบกันตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะแล้วก็มาจบแถวนะคะ ลงช่องสุดท้ายเสร็จโซ่2นับไปเลยค่ะ1 2 3 4แล้วก็หลักที่5แล้วก็นับเป็น1 2 3แล้วก็4โซ่2ค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับ นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะเพราะเหมียวก็ถักให้ดูก็หลายแถวแล้วเนาะ3แถว4แถวจากนั้นที่เหลือก็ถักวนไปนะคะถักวนไปจน มันจะเกือบบรรจบกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันตรงโน้นนะคะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนแล้วถักง่ายๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวแม่ถักให้ดูแค่นี้แล้วกันนะคะคลิปจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปนะคะถักกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ